สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับผม วันนี้ครับผมก็จะมารีวิวทีมของ JuJiJa Gamer นั่นก็คือทีมของผมเองนั่นเองนะครับผม พอดีว่าผมเล่นทำ full team บวกแปดอ่ะแล้วแบบ ผมเล่นไม่ไหวว่ะเอาจริงๆเพราะว่าผมไม่ได้เลือกตัวมาดีๆไงตอนแรกผมก็เลยตัดสินใจขายทีมทิ้งหมดเลย
Okay.
เหลือไว้แค่บางตัวนะครับผมแล้วก็มาจัดทีมใหม่นะครับก็เลยได้ทีมที่หน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับผมกองหน้าของผมครับเรียกว่าเป็นลูกรักของผมเลยก็ว่าได้นะครับผมนั่นก็คือเฟอร์นันโด ตอเรส เอ็น ที จี นั่นเองนะครับบวกแปดอันนี้ก็เปิดได้นะครับผมดูฮะค่าพลังสุดยอดเร็วคมยืนตำแหน่งดีหาช่องดีทุกอย่างครบเครื่องนะฮะผมถือได้ว่าเป็นลูกรักของผมเลยนะครับนี่ครับเป็นตัวที่ผมเสริมเข้ามาใหม่นั่นก็คือ Thierry Henry อี บี เอส บวกห้านั่นเองนะครับผมที่ผมเลือกตัวนี้เพราะว่าอืมมีความเร็วนะครับอันดับแรกแล้วก็หาช่องดีนะครับยิงคมนะครับผมมี finish shot ปั่นโค้งด้วยก็สบายสบายเลยนะครับต่อมาเป็นลุดกุลิต แอล เอ็น บวกห้านะครับผมตัวนี้ผมตีติดเองนะซื้อบวกหนึ่งมาตีติดเอานะครับ
Okay.
ต่อไปครับตัวที่ผมเสริมมาก็คือ แซดจินาบี้ ดับเบิลยู ซี ยี่สิบสอง นะครับผมนี่ดูค่าพลังเมื่ออยู่ในทีมถึงจะตัวเล็กนะครับแต่ว่าแพทนี้ตัวเล็กมันเล่นได้ไงมันเล่นสบายๆเลยมันเร็วมันคล่องตัวนะครับก็เลยเลือกมานะครับต่อไปบัลลัก เอฟ เอ บวกห้าครับตัวนี้ซื้อมาเล่น ซี ดี เอ็ม โดยเฉพาะเลยนะครับมีความแข็งแกร่งนะครับอ่านเกมดีนะครับดุดันนะครับผมต่อไปเป็นอีกตัวครับที่ผมเสริมมาก็คือโจชัวคิมมิดนั่นเองนะครับปี ยี่สิบสอง ยู ครับมี swerve นะครับจ่ายสามารถจ่ายบอลจากแดนของเรานะครับผมเพื่อไปให้กองหน้าเราวิ่งทะลุช่องได้สบายๆเลยนะครับแบ็กซ้ายครับผมใช้เป็นจอร์ดี้อัลบ้า แอล เอช บวกแปดนะตัวนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับผมต่อไปครับลูดิเกอร์ เอส พี แอล ครับที่ผมเสริมเข้ามาครับนี่ฮะค่าพลังแข็งแกร่งหนึ่งร้อยยี่สิบความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบสี่แต่ผมยังมองว่าการเข้าสกัดมันยังแปลกๆอยู่นะถ้าเทียบกับปี ดับเบิลยู ซี ยี่สิบสองอะผมผมชอบปีนั้นมากกว่าแล้วก็ราคาถูกกว่าด้วยนะแต่ว่าผมอยากลองปีนี้ไงผมก็เลยจัดมาซะนะครับผมแล้วก็เอามาเล่นคู่กับฟันได ดับเบิลยู ซี ยี่สิบสองบวกห้านะครับซึ่งตัวนี้ผมมีอยู่แล้วไม่ได้โละครับฟันไดก็ลูกรักเลยต่อไปแบ็คขวาครับเจ้าคันเซโลครับ ปี เอ็ม ซี บวกแปดนะครับนี่ตัวนี้ทีเด็ดครับ รับลุกได้หมดครับผมมีความเร็วแข็งแกร่งนะครับ ต่อไปผู้รักษาประตูครับผมใช้นิกโป๊ปนะครับนิกโป๊ป ปี ที บี นั่นเองนะครับผมซื้อบวกหนึ่งมาตีบวกห้าเอาครับ ตัวนี้คุ้มครับ คุ้มราคา
Okay.
เดี๋ยวผมก็จะลองพาทีมของผมนะครับ ไปเล่น ranking หนึ่งหนึ่งดูซิว่าจะรอดหรือไม่ ฟานไดดักไว้ได้สวยครับลูกนี้ และอองลีวิ่งทำทางไปแล้ว อองลีกระชากลูกนี้เทียรี่อองลี โลช็อตไปลูกนี้ มาแล้วครับ กุลิตบัลลักทำชิ่งกันครับ เห็นอองลีลูกนี้ อองลีจ่ายมาต่อเลส ดึงหลบไว้ก่อนครับกุลิต กิมมิดให้มา ตอเลส ตอเลส ตอเลสมูลค่าศูนย์บาท เปิดบอลออกมากุลิตได้กิมมิดเห็นแล้ว ให้มาที่ลุดกุลิตลูกนี้ กุลิต กุลิตโอ้โห และจินาบีให้มาที่บัลลัก บัลลักเห็นตอเลสวิ่งแล้วลูกนี้ตอเลส กิมมิด กิมมิดพาบอลขึ้นไป กุลีดโอ้โห ลุดอลิกาฟู ออกมาที่ลุดกุลิต ลุดอลิกาฟูพาบอลไปแล้วอลิกาฟู กดด้วยซ้ายโอ้โหเอ้าตอเลสโอ้โห เข้าแบบฟุกฟุกเข้าแบบฟุกฟุก และบัลลักโอ้โหลูกสูตร ลูกสูตรนะครับ กุลิตยึกยัก กุลิตยึกยัก ให้มาที่อองลีออกมาที่แซนาบี้ปั่น ซัดด้วยโอ้โหวอลเล่ แซจินาบี้ ให้มาที่คันเซโลโยนมาต่อเลส โจชัวคิมมิดโยนมาลูกนี้ลูดิเกอร์โอ้โหมาลักโอ้โหยังมีดวงครับ ถือว่ามีดวงครับแมตช์นี้ คิมมิดโยนมาลูกนี้อองลีเอ้าโอ้โหใครอองลีครับโอ้โห ลูดิเกอร์ดักไว้ได้ ตอเลสอองลี ตอเลสครับ ตอเลสลองส่องไกลโอ้โห เฟอร์นันโดตอเลส แสจินาบีโอ้โหลูกนี้มาได้ไงวะเนี่ย อ่าตอเลสหลุดลูกนี้เรียบร้อยครับ แล้วเน็ตเวททะลุมาลูกนี้ยิงเออโหนิ่มๆอีกแล้ว ออกไปแล้วครับคุณผู้ชม ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการทำทีมของ JuJiJa Gamer นะครับใน ไอ ดี หลักนะครับผมไป solo ranking หนึ่งหนึ่งมานั่นเองนะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกครับเฟอร์นันโดตอเรสครับยังเป็นลูกรักของผมเหมือนเดิมแม้มูลค่าของเขาจะศูนย์บาทก็ตามนะครับผมไม่มีมูลค่านะครับตัวนี้แต่มันมีมูลค่าทางจิตใจสำหรับผมไงโอเค นะครับผมส่วน ลุดอลิกาฟูกุลิตเทลลี่อองลีแซดแซดจินาบี้เนี่ย ผมว่า ทุกตัวเล่นได้หมดนะครับโอเคเลยผมผมค่อนข้างลงตัวกับทีมชุดนี้เลยนะครับ ส่วนนิกโป๊ปนะครับหลายคนน่าจะเกิดคำถามว่ามันเหนียวจริงเหรอพี่มันหนึบจริงเหรอพี่ ลองไปซื้อมาใช้ดูครับบวกห้าหรือไม่ก็ซื้อบวกหนึ่งมาตีเอาเองก็ได้นะครับผมและนี่ก็เป็นแท็กติกทีมที่ผมใช้นะครับผมในการลงแรงนะครับก็สามารถเอาไปปรับใช้กันได้นะครับผมให้มันเข้ากับสไตล์ตัวเองนะส่วนแท็กติกนักเตะของผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม
Okay.
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมผมก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับสำหรับใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์แบบไหนก็ลองคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ